คนละครึ่ง พลัส มาถึงไอคอนสยามแล้ว ชอบสินค้าท้องถิ่นชิมอาหารอร่อยและใช้สิทธิ์ได้ทันที คุณกำลังมองหาที่ช็อปที่สามารถใช้สิทธิ์ คนละครึ่ง พลัส ได้อย่างคุ้มค่า ไอคอนสยามมีคำตอบสำหรับคุณ ศูนย์การค้าชั้นนำนี้เปิดโซนพิเศษ สุขสยามชั้น G รวมร้านค้าทั่วทุกภูมิภาคกว่า ยี่สิบ ร้านที่เข้าร่วมโครงการ คนละครึ่ง พลัส ให้คุณได้ช้อปปิ้งสัมผัสสินค้าหัตถกรรมและชิมอาหารอร่อยจากทุกภาคของประเทศไทย แต่คุณรู้ไหมว่าการใช้สิทธิ์ คนละครึ่ง พลัส ไม่ใช่แค่การช้อปปิ้งแต่ยังเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็กในท้องถิ่นอีกด้วย กระทรวงการคลังได้เตือนให้ผู้ได้รับสิทธิ์เริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะหากพ้นกำหนดโดยยังไม่ใช้สิทธิ์วงเงินจะถูกริบคืนทันที สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวงเงินรัฐร่วมจ่ายวันละ สองร้อย บาทสามารถสะสมใช้ได้ถึงสิ้นปีนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้ว่าคุณจะใช้ไม่ครบยอดในวันใดๆก็ตามแต่อย่าลืมว่าก่อนชำระเงินผ่านแอป เป๋าตัง คุณต้องกดเข้าแถบหรือแบนเนอร์โครงการ คนละครึ่ง พลัส ก่อนสแกนจ่ายทุกครั้งเพื่อให้ระบบหักเงินร่วมจ่ายจากรัฐอัตโนมัติ โซนสุขสยามชั้น G นำเสนอร้านค้าหลากหลายประเภททั้งอาหารและสินค้าหัตถกรรมจากทุกภาคเช่น ภาคกลาง ร้านเกี๊ยวกลางกรุงร้านอรุณสวัสดิ์ ภาคเหนือ ร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าห้ามร้านอาร์ตคราฟ ภาคอีสาน ร้านไทยเมืองเพียร้านจูซิงเซสชั่น ภาคใต้ ร้านเซาซีร้านเลาะเล ธนบุรีดีไลท์ ร้านครัวนลินทร์ร้านเฟรชฟรุตสมูดีส คำถามที่น่าสนใจคือการใช้สิทธิ์ คนละครึ่ง พลัส ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงการช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็กชั่วคราว มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง